สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะครับ เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ มาสวัสดีตอนเช้าๆกับลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าใครยังไม่กดติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่าสำหรับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมาชมคันนี้เลย Toyota Vigo นะครับ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ คันนี้เป็น Airbag คู่นะครับ Airbag ถุงลมนิรภัยคู่นะครับ คันนี้สีเดิมทุก ทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งชิ้นเลยนะครับ ยังไม่เคยทำสีมานะครับสำหรับ Vigo คันนี้ไม่เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับสำหรับ Vigo Champ คันนี้นะครับ ลูกค้านะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนของประเทศไทยเราก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับ เราจัดไฟแนนซ์ให้ได้นะครับ บริการส่งทั่วไทยนะครับ มาชมคันนี้ดีกว่านะครับ เป็น Vigo Champ นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ หรือว่าปี ห้าหก นะครับ อันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมสีเดิมทั้งคันไม่เคยทำสีเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยววันนี้จะแจ้งราคาให้ทราบพร้อมกันด้วยนะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ แล้วก็หมายถึงว่าฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้นะครับ ดาวน์ สามหมื่น นะครับ ดาวน์ สามหมื่นห้าพัน ค่างวดก็อยู่ที่ ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ แปดพัน นิดๆนะครับ ตัวนี้ เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมแจ้งในคลิปนี้เลยนะครับ แต่ลูกค้าให้ดูรถก่อนนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งราคาทุกครั้งนะนะครับ ตัวนี้ เป็นตัว E นะครับ ตัว E นะครับ Vigo Champ นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบรายละเอียดเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงร่องรอยตำหนิมีไหมนะครับ คันนี้เลย เดี๋ยววันนี้นะครับ จะให้ดูช่วงล่างด้วย แล้วก็รายงานให้แบบตรงทุกอย่างก็คือกับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ ก็ จะเริ่มต้นตั้งแต่กันชนหน้ามานะครับ ให้ลูกค้าได้ดูกันเลยว่าคันนี้รถเดิมจริงไหมนะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายท่านนะครับ ไม่ได้เดินทางมาดูรถนะครับ ก็ซื้อผ่านช่องทาง YouTube กับนิพนธ์ออโต้คาร์ก็ขอบคุณมากๆหลายๆท่านนะครับสำหรับคันนี้นะครับเพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งมาถึงแล้วก็รีวิวลงให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับ คันนี้นะครับถ้าดาว สามหมื่นห้าพัน ก็ไม่ต้องค้ำดาว ห้าหมื่น ก็ไม่ต้องค้ำนะครับ ถ้าดาว ห้าหมื่น งวดอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาท ถ้าดาว สามหมื่นห้าพัน งวดอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ มาชมกันเลย เดี๋ยวจะแจ้งราคาให้ทราบพร้อมเงินดาวอะไรต่างๆ ทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มจากกันชนหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับคันนี้นะครับ เป็นกระจังหน้าโครเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นของ Vigo Champ มีไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปยังไง เดี๋ยวผมพาดูข้างในด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Vigo Champ นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวนี้ถือว่าสภาพยังใหม่ๆเลยนะครับ สีเดิมทั้งคันยังไม่เคยทำสีเลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยเก็บสีเลยนะครับ แม้แต่ชิ้นเดียว นี่นะครับ สีเดิมๆ กระจกเดิมนะครับโตโยต้าแท้แน่นอนนะครับ ภาษีหกหกนะครับ หลังคาสวยมากนะครับ ไม่มีร่องรอยตำหนินะครับ แล้วก็กระจกด้านข้างเป็นโครเนียมนะครับ เป็นโครเนียม ตัวนี้ Hilux วี เอ็น Turbo นะครับ ระบบเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ภายในนะครับ ภายในตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะครับ จะมีฟังก์ชันอยู่ในพวงมาลัยนะครับ เป็น Vigo Champ นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ แอร์แบ็กนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแอร์แบ็กคู่นะครับ นี่นะครับ เป็นแอร์แบ็กคู่ ถุงลมนิรภัยน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเลย คอนโซลไม่มีลอกไม่มีดำนะครับ หัวเกียร์ไม่มีชำรุด สมกับไมล์เจ็ดหมื่นนะครับคันนี้นี่นะครับ ตัวนี้ข้างในนะครับ ยังครบนะ อุปกรณ์ของโตโยต้ายังให้มานะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างพื้นท้ายนะครับ สภาพสวยมากนะครับ ด้านข้างไม่มีร่องรอยถลอกเลยนะ เนียบเลยนะครับ อันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับ ประตูด้านข้างเดิมแท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวฟิล์มติดให้ใหม่นะครับ ฟิล์มติดใหม่นะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับนี่ครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้นี่นะครับ เบาะแคปแคปเปิดได้นะครับ ตัวนี้แคปเปิดได้สะดวกสบาย ไม่ต้องตกใจนะครับ นั่งแคปได้นะครับ ไม่ไม่ผิดกฎหมายแล้วนะครับ หลายคนสงสัยว่ากระบะแคปซื้อไปแล้วนั่งแคปไม่ได้ โดนจงโดนจับไม่มีแล้วครับ คุณไปลองดูข่าวก่อนนะครับ ตอนนี้เขาอนุโลมให้กันนั่งได้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าสี่ประตูคุณไม่รัดเข็มขัดนิรภัยนั่นแหละคุณจะโดนจับปรับ สองพัน นะครับ แต่แคปเขาอนุโลมให้กันได้แล้วนะครับ ตอนนี้นี่นะครับ ด้านข้างสีเดิมๆนะครับ ไม่มีการทำสีนี่นะครับ มาพร้อมกับแม็กเดิมนะครับ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะครับ คันนี้ Toyota Vigo Prerunner นะครับ ตัวสติกเกอร์ตัวเดิมโรงงานอยู่นะ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ยังไม่เคยเก็บสีมานะครับ ตัวนี้ไฟท้ายนะครับ กันชนท้ายไม่มีร่องรอยบุบนะครับ ตัวนี้สำหรับ Vigo Champ คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูให้รายละเอียดแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูช่วงล่างด้วยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ด้านท้าย พื้นกระบะท้ายนะครับ ดู นี่นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ คือสภาพนี้คือเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ แล้วก็สภาพรถนี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเลยเนี่ยนะครับ ต่างๆ อันนี้เดิมแท้แน่นอนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟเดิมนะครับ เนี่ยเหมือนกันนะครับสติ๊กเกอร์ยังไม่มีการลอกนะครับ ไฟท้าย vigo champ ตัวเดิมโรงงานโตโยต้านะครับ สติ๊กเกอร์เดิมนะ ตัวนี้นี่ครับดูสวยๆเลยนะครับแม็ก ยางสวยนะครับ หมายเลขคัดทรงคัดซีอยู่ตรงนี้นะครับ สวยมากนะครับนี่คัดทรงคัดซีสวยเลยนะครับ เห็นไหม คัดซีสวยแป๊บเลยนะคันนี้ แล้วก็เม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆ ข้างล่างอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญหลังคานะครับ เดี๋ยวผมให้ดู หลังคาบางๆนะครับ โอ้ยการ์ตูนน้อยของเราไปแล้ว นี่การ์ตูนน้อย บางๆเลยนะครับ เนื้อสีเดิมหมดทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่นะครับ มาดูนะครับ ด้านข้างนะครับ ดู ผมจะให้ดูเลขใน เนี่ยเจ็ดหมื่นสามพันกิโลนะครับ ตัวข้างในนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกพับข้างได้นะครับ เนี่ย ตัวนี้พับกระจกด้านข้างได้ นะครับเบาะไม่มีขาดชำรุดนะครับ ใสสะอาดมาก แน่นๆนะครับ แน่นๆเลยเบาะ สติกเกอร์ด้านข้างเดิมหมดเลยนะครับ ยังครบหมดนะครับ แล้วก็ด้านข้างน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนทั้งหมดเลย ไม่มีการเปลี่ยนประตูขันมาแน่นอนนะครับคันนี้ แล้วก็รอยองค์ตะคงตะเข็บนะครับ เดิมนะครับ สีเดิมหมดเลยเนี่ย เดิมทุกชิ้นเลยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo Champ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo ตัว E นะครับ Airbag นะครับ พวงมาลัยมีฟังก์ชัน สังเกตดูง่ายๆนะครับ รถใช้งานมากใช้งานน้อย ดูที่การขับพวงมาลัย เนี่ยถือว่าใช้งานน้อยนะครับ เนี่ยสงกระจายเจ็ดหมื่นตัวนี้ไม่มีลอกเลยเห็นไหมครับ ก็คือใสปิ๊งเลยนะครับ เห็นไหม Airbag นะครับ อันนี้ Airbag คู่ นะครับ Airbag คู่ ราคานะครับ คันนี้นะครับ ผมเสนอเปิดราคาไว้อยู่ที่นะครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับ Vigo Champ คันนี้นะครับ Vigo Champ คันนี้เป็น Vigo Champ ปี สองพันสิบสาม ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ ถ้าลูกค้าดาว สามหมื่นห้าพัน งวดอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาท ถ้าลูกค้าดาว ห้าหมื่น งวดอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาท นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเป็นเจ้าของก็โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ดาว ห้าหมื่น งวด เจ็ดพัน ดาว สามหมื่นห้าพัน งวด แปดพัน กว่าบาทนะครับ อันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ vigo champ คันนี้เดิมทุกชิ้นการันตีได้ ไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว มาดูห้องเครื่องสวยๆกัน ดูนะครับ ห้องเครื่องแผ่นฝากระโปรงสีเดิมทั้งงานนะครับ ดูนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คตัวตรงโตโยต้านะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตเลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ซุ้มน็อตไม่มีการขยับนะครับ น้ำมันเบรกใสปิ้งเลยนะครับน็อตตัวนี้ไม่มีการขยับ รอย mark ทุกอย่างในห้องเครื่องครบหมดเลยนะครับ ไม่มีการแกะออกแม้แต่ชิ้นเดียว ยังไม่มีการขันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สายพาน timing นะครับ เนี่ยยังไม่มีการน็อตยังไม่ได้ขันเลยนะครับ ยังไม่มีการขันเลยนะนี่เห็นไหมเห็นไหมครับ นี่ก็คือตัวนี้ mark เดิมโรงงานนะครับ mark เดิมโรงงาน ตัวนี้นะครับดูน้ำยาฝาปิดหม้อน้ำยังดำๆใสๆเลยเนี่ยนะครับนี่น็อตยังไม่มีการขยับนี่คือรถสภาพเดิมๆห้องเครื่องเดิมๆแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคานหน้าเดิมนะครับดูนะครับไม่มีการ ทำสีอะไรเลยทั้งสิ้นไม่มีการเฉี่ยวชนอะไรเลยมาคันนี้เจ้าของรถถือว่าโอเคเลยนะปี สองพันสิบสาม แท้นะครับจดป้ายทะเบียนตัวนี้เลย นะครับแผ่นเพจไม่มีการย้ำใหม่นะครับแผ่นเพจเดิมแท้ อันนี้ไม่มีการขันนะครับน็อตแก้มซุ้มข้างในเดิมหมดเลยนะครับห้องโครงห้องเครื่องนะครับรอยองรอยมาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมดไม่มีการเคลื่อนนะครับคือรถคันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่แกะยังไม่แตะต้องอะไรเลยนะครับไม่ต้องถามถึงช่วงล่างนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าเนียบนะครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับ วี เอ็น Turbo นะครับเครื่อง สองพันห้า วี เอ็น นะครับสำหรับ Vigo Champ คันนี้ราคาอยู่ที่นะครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็งวดอยู่ที่ ห้าหกพัน นะครับ เอ้ยงวดอยู่ที่ขอไทย เจ็ดแปดพัน บาทนะครับคันนี้ ดูนะครับ ดู มองเข้าไปข้างในนะครับอันนี้คือใสมากสามเก้าเห็นไหมโค้ดตัวเดิมทุกอย่างนะครับไม่มีการเคลื่อนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียงเครื่องไม่ต้องพูดถึงดังนิ่มมาก สำหรับ Vigo Champ คันนี้นะครับ เนี่ยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับจดเบอร์โทรศัพท์นิพนธ์ออโต้คาร์ไว้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูกันแล้วคันนี้มาดูช่วงล่างกันนะครับว่าคันนี้สวยจริงไหมช่วงล่างนะครับผมจะให้ดูว่ารถมีไอมีดันไหมนะครับเดี๋ยวสงคนสงสัย นะครับเพื่อความสงหายความสงสัยนะครับ ควันขาวไหมรถใช้งานน้อยจริงไหมเดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องให้ดูนะครับ แล้วจะให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับดู นี่คือการันตีได้จากผมนิพนธ์ออโต้คาร์ รถเครื่องดีแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดู การันตีได้รถทุกคันนะครับ ถ้าบอกว่าเครื่องดีคือดีแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการโกหกลูกค้าแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับเต็มๆเลย นะครับเดี๋ยวจะให้ดูช่วงล่างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเอาเข้าห้องลิฟต์ชมช่วงล่างสำหรับ Vigo Champ คันนี้ปี สองพันสิบสาม หน้าเดิมท้ายเดิมสีไม่เคยทำแม้แต่ชิ้นเดียวไม่มีร่องรอยตำหนินะครับคันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเล่มพร้อมโอนบริการส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับถ้าดาว สามหมื่นห้าพัน งวดอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับถ้าดาว ห้าหมื่น งวดอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของ Vigo Champ คันนี้นะครับเป็นตัว แอร์แบ็กคู่นะครับถุงลมนิรภัยคู่มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยตัวนี้ตัวท็อปรองท็อปไปเลยนะครับคือสภาพสวยๆไปเลยนะครับคันนี้ราคาก็ไม่แพง สี่แแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ท่านให้เหมือนกับรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ วิ่งไปแค่ เจ็ดหมื่น กิโล ห้องเครื่องไม่ต้องพูดถึงใสมากนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าจะอยู่ไหนก็ซื้อได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับ หรือว่าลูกค้าอยากจะฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนก็ได้นะครับสำหรับ vigo champ คันนี้สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ เล่มพร้อมโอนบริการส่งทั่วไทยนะครับ สนใจนะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการสำหรับ vigo champ คันนี้นะครับ นะ ซื้อเงินสดเงินผ่อนได้หมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนก็ซื้อได้นะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงล่างกันดีกว่านะครับ เนี่ยนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ช่องนี้ช่องเดียว ที่รีวิวช่วงล่างให้ดูด้วยเลยนะครับ ดูกันแบบละเอียดละเอียดเลยว่าช่วงล่างเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากล้อหน้าด้านซ้ายนะครับแม็กสวยๆนะครับ ยางปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ Firestone สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ดูซุ้มล้อเดิมๆนะครับ ไม่มีการชนไม่มีการเคาะพ่นสีมาแน่นอนนะครับ หูชงหูโช้คนะครับ ดูนะครับ ไม่มีน้ำมันซึมนะครับ และที่สำคัญด้านล่างไม่มีการแกะทำมาเลยนะครับ ยังไม่เคยหมุดเดิมโรงงานเป๊ะเลยนะครับ หมุดเดิมโรงงานยังเดิมๆหมดเลยนะครับ ไม่มีการขันมาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ดูนะครับร่องรอย ปีกนกซ้ายขวานะครับ ไม่มีการรอยกาแตกนะครับ ไม่ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ยังเดิมๆสภาพโอเคใช้งานได้ เหมือนเดิมปกตินะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมาดูด้านใต้ท้องห้องเครื่องนะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ เดิมๆนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เลยรถนะครับ ท่อไอเสียดูนะครับ ดูนะครับ เหมือนกับท่อยังท่อใหม่ๆป้ายแดงเลยนะครับ ดู ใสปิ๊งเลยนะครับ ดูคอท่อไอเสียนะครับ ดูน็อตขันเนี่ยครับ อันนี้คือสภาพเดิมๆแท้สวยแน่นอนนะครับ ห้องเครื่องใต้ท้องไม่มีน้ำมันเครื่องซึมนะครับ เห็นไหม ครับ ผมให้ดูแบบจะๆเลยนะครับ ไม่มีซึมนะครับ แล้วก็ลูกมงลูกหมากนะครับ โอเคหมดเลยนะครับ ตัวนี้ผ้าบงผ้าเบรกเช็คให้เรียบร้อยนะครับ คัสซีไม่ได้พูดถึงช่วงล่างนะครับ แท่นกงแท่นเกียร์ดูนะครับ ดูแท่นเกียร์นะครับ สวยมากนะครับ เห็นไหม นี่แท่นเกียร์นะครับ ดูนะครับนี่นี่ ยังรอยแต้มสีโรงงานทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้สภาพเดิมๆแท้แน่นอนนะครับร่องรอยตะเข็บด้านข้างเดิมหมดเลย ไม่มีการ ทำสีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คัดทรงคัดซีสวยมากนะครับ เห็นไหม คัดซีนี่สวยจริงนะครับท่อไอเสียนะครับ ดูนะครับ สภาพคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอะครับพี่ลูกค้าทุกท่านนะครับ สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ไม่มี อ่าแน่นอนนะครับยังไม่เคยทำอะไร แต่เยอะเลยนะครับคันนี้คือสภาพเดิมๆจริงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับดูนะครับน็อตหูแหนบตัวเนี้ยยังเดิมๆไม่มีการขันเลยด้านข้างด้านท้ายนี่เดิมทุกชิ้นเลยนี่นะครับเดิมๆนะครับเนี่ยสีเดิมๆนะครับยางอะไหล่ตัวนี้ถอดเคยถอดลงมาใช้แล้วเดิมของโรงงานเหมือนกันนะครับดูนะครับมุมตะเข็บด้านท้ายเดิมแท้แน่นอนเลยเนี่ย สภาพเดิมๆทุกอย่างนะครับคันนี้ นะเหลือแค่ว่าล้างอัดฉีดแล้วก็ทำความสะอาดใหม่เท่านั้นด้านล่างนะครับก็พอแล้วนะครับคันนี้ดูท่อไอเสียเนี่ยสภาพยังเหมือนท่อไอเสียใหม่ๆเลยนะครับสำหรับวีโก้คันนี้ vigo champ นะครับสภาพเดิมๆนะครับดูนะครับดูนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดด้านท้ายนะครับไม่มีการชนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหน้าก็ไม่มีการชนนะครับท้ายก็เหมือนกันคัดทรงคัดซีสวยไม่มีสนิมขึ้นให้เห็นเลยนะครับคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของ vigo champ นะครับคันนี้โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับไม่มีแอดไม่มีอะไรนะครับเมมเบอร์เมมเข้าไปเลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับเพื่อนเพื่อนแล้วก็อยากดูรูปส่วนตัวก็ทักเข้ามาได้นะครับนะครับสำหรับคันนี้นะครับ vigo champ นะครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับดาว สามหมื่นห้าพัน งวดอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทถ้าดาว ห้าหมื่น งวด เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจกดโทรศัพท์โทรหาได้เลยครับ นี่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Vigo Champ ปี สองพันสิบสาม ก็รีวิวให้ลูกค้าได้ดูหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพาดูอีกหนึ่งรอบนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ Vigo Champ ปี สองพันสิบสาม หรือว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมน็อตเดิมทุกอย่างไม่มีการขยับเขยื้อนสีเดิมทั้งคันนะครับราคาก็ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทดาว สามหมื่นห้าพัน นะครับดาว ห้าหมื่น ไม่ต้องค้ำงวดอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทนะครับสนใจก็โทรสอบถามนิพนธ์ออโต้คาร์ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับคันนี้การันตีได้เดิมทุกชิ้นหน้าเดิมท้ายเดิมเดิมทุกชิ้นจริงๆนะครับ แล้วก็ห้องเครื่องยังไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากนะครับสำหรับ vigo champ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับคันนี้นะครับมารีวิวให้ดูเป็นแบบว่าละเอียดทุกอย่างแล้วนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับไม่แค่ไม่ได้ปกปิดข้อมูลอะไรทั้งสิ้นบอกหมดแล้วนะครับสำหรับ vigo champ คันนี้ห้องเครื่องช่วงล่างต่างๆนะครับสีเคยทำมาไหมไม่เคยทำสีมาแต่ชิ้นเดียวเลยนะครับเลขไมล์ก็พวงมาลัยสวยๆอะไรต่างๆครบภายในทุกอย่างนะครับส่วนคันต่อไปก็จะรอรีวิวก็มีพวกนี้นะครับรอสี่ประตูสี่ประตูเสร็จแล้วก็คันสีขาวนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับรอชมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ฝากไว้ด้วยนะครับ vigo champ ปี สองพันสิบสาม นะครับราคา สี่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ เล่มพร้อมโอนบริการส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ ลูกค้าติดเครดิตติด บี แอล มีรถออกให้นะครับ มีอยู่นะครับ โทรเข้ามาปรึกษาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์กล่าวคำว่าสวัสดีครับ